จำเลยที่หนึ่ง คือนายชัยพลเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ครับผม
นำสืบพยานอ้างว่าซื้อที่ดินมาจากนายประดิษฐ์เชื้อตาคมนั้น จำเลยที่หนึ่งมีเพียงสำเนาแบบแจ้งการครอบครองที่ดิน เอกสารหมายร4ก็คือแบบครอบครองสค 1นะครับ
โอเคโอเคครับครับครับ
อ๋อหนึ่ง
ซึ่งเป็นสำเนาเอกสารที่จำเลยที่หนึ่ง อ้างส่งเป็นพยานในคดีอื่น
อืม
โดยมิได้นำสัญญาซื้อขาย และต้นฉบับแจ้งการครอบครองที่ดินมาแสดงต่อศาล
ครับผม
อ่า
แม้จำเลยที่หนึ่งจะมีสำเนาซึ่งเจ้าหน้าที่ศาลลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง ก็ไม่อาจรับฟังแทนต้นฉบับได้เ
โอ
ถูก
พราะมิใช่สำเนาเอกสารซึ่งมีผู้มีอำนาจได้รับรองความถูกต้องแล้ว
เค โอเคครับ
ถูก
นั่นหมายความว่าโดยปกติวิชาชีพทนายความ รู้อยู่แล้วว่าต้นฉบับเท่านั้น ที่จะนำมาสืบได้
ครับ
หรือไม่ต้องเป็นสำเนาเอกสารที่เจ้าหน้าที่ที่มามีหน้าที่รับรองครับตรงนี้ก็เลยเป็น เรื่องแพ้คดี
ครับผมโอเคไม่เป็นไรขออนุญาตดูนะดู
นะครับโอเคทีนี้ครับผมมอบให้ครับโอเคครับ
อ๋อขออนุญาตนะ
ฮะ
โอเคเดี๋ยว
อันนี้คือสค1ครับครับครับ
ให้สารต่อคนหนึ่ง
และทีนี้พอเสร็จแล้วก็เลย มีการให้จำเลยรับสารภาพ
อืม
ครับ แต่ศาลได้วินิจฉัยตรงนี้นะครับ
อืม
ก็คือวินิจฉัยว่าผิดนั่นแหละครับ
อันนี้คือคดีถึงที่สุดแล้ว
ถึงที่สุดแล้วถึงที่สุดแล้ว
ถึงที่สุดแล้วถึงที่สุดแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะมีใครแม็กอยู่ครับ
ไม่เกี่ยวแล้ว
ขอไข่แม็กเลย
ไข่แม็กขอไข่แม็ก
โอเคอย่างนี้ครับพอมาตรงนี้นะฮะโอเค
ขอไข่แม็ก
หลังจากนั้นก็คือ เอกสารตัวนี้แบบสค1ก็คัดจากสำนวนคดีในศาลไปร้องนะครับ
ครับ
ไปร้องครับแล้วก็ทางคุณพรพิรมก็เป็นคน
โอเคพรเพลมเป็นผอศูนย์ป่าไม้เดิม
นั่นตอบ ศูนย์ป่าไม้นะครับ
ครับผมโอเค
แล้วก็ในวันที่ไปร้องนะครับ มีการถ่ายทอดสดนะครับไปดูในคลิปด้วยซึ่งเป็นสาธารณะแล้วครับชื่อ ทนายสมเกียรติหอบหลักฐานร้องเจ้าหน้าที่ป่าไม้
อืม
ตรวจสอบฟอกเงินและขายที่ดินป่าสงวนนะครับอันนี้จะมีคลิปอยู่ในนั้นนะครับครับ
พี่ขออนุญาตดูอีกวักเดียวเนาะเพื่อจะเข้าสู่การตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้เนาะ
โอเค ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ท่อนสุดท้ายศาลสั่งให้รื้อถอนไหมครับ
ใช่รื้อถอนครับรื้อ
อันนี้
ศาล
ถอนครับ
คือประเด็นที่เรา
สั่งนะ
รื้อถอนครับ
มาวันนี้
ศาลสั่งให้รื้อถอนนะ
ส่วนเรื่องบุคคลไม่เกี่ยว
ครับ
โอเคอันนี้คือประเด็นที่ผมมาดูตามที่มีการร้องเรียนไปเนาะ
โอเคต่อจากนี้นิดหนึ่งครับหลังจากที่ท่านพูดนี้
เออ อ่า
หลังจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ทาง นายประดิษฐ์นายชัยพลนะครับ
อืม
เอาแบบสค1ไปขอออกโฉนดนะครับ
เออ
เมื่อไปขอออกโฉนดเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับ
ครับ
ได้ตรวจสอบแล้วก็มีการออกโฉนดมาถึงที่ เป็นคำพิพากษาของศาล
เดี๋ยวต้องพูดไปก่อนต้องออกโฉนดหรือยังหรือว่าเป็นการรับคำร้อง
เฮ้ยออกได้เหรอ ออกยัง ออกยัง
เป็นการรับคำร้อง
ออกมาวางหมุดแล้วครับวางหมุดไปจนหมดแล้วครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวอันดับแรกตามขั้นตอนเขามีเจ้าพนักงานที่ดินเขามีขั้นตอนเขาอยู่แล้วเนาะตามประมวลกฎหมายที่ดินก็คือถ้าท่านมีหลักฐาน2
ใช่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 
ข้อ 1เนี่ย
ใช่
คือถ้าหลังจากปี53เนี่ยท่านไปฟ้องศาลต้องไปฟ้องศาลเพื่อให้ทางเจ้าพนักงานที่ดินรับคำร้องเพื่อรังวัดออกโฉนดเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนเขาอันดับแรกคือต้องมีการนำชี้ของเจ้าของแปลงที่ดิน
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นการรังวัดก่อนแต่ยังไม่ได้บอกว่าจะให้สิทธิ์
ใช่ ใช่
ใช่
จะได้สิทธิ์จะออกโฉนดนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ
ถูกต้องถูกต้อง ใช่
อ่า
อันนี้คือข้อกฎหมายนะมันอย่างนี้ใช่
ต้องไปร้องต่อศาล ครับต้องไปร้องต่อศาล
อันนี้
ก็คือพูดง่ายๆมันเป็นขั้นตอนอยู่เนาะมันอยู่ในขั้นตอน
คือข้ามขั้นตอนไปเหรอ อันนี้คือข้ามขั้นตอน
เอาไม่ข้ามไม่ข้าม
ไม่ข้ามไม่ข้าม
คือเจ้า
มัน
ไม่ข้าม
ที่ที่ดินเขาตรวจสอบแล้วที่ผืนเนี้ย
อยู่ในขั้นตอน
ก็เป็นพื้นที่ในสค1
ก็ยังไม่ได้สรุปดีกว่าผมบอกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
ยังไม่สรุปยังไม่สรุป
คือเจ้าพนักงานที่ดินสรุปหรือยังไม่สรุปเนาะมันต้องอยู่ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์
สรุปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังครับ
คืออย่างนี้ฮะ
เนาะต้องอยู่ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์
ก็ โดยสันนิษฐานเจ้าที่ที่ดินจึงมาวางหมุดไว้หมดแล้วครับ
การวางหมุดของเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเป็นการนำชี้ของผู้
ครับ
กำนำชี้
ทำประโยชน์นั่นแหละเราต้องเข้าใจข้อกฎหมายตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับ ครับโอเค โอเคเข้าใจ
โอเค เดี๋ยวท่านมี
ตามนั้นครับโอเค
สองที่มี
แล้วทีนี้ในส่วนของทางเราไม่เป็นไรไอ้ในส่วนของเจ้าที่ดำเนินการไม่เป็นไรนะผมเพียงแต่ว่าแถลงเรื่องนี้ให้ฟังเฉยๆ
โอเค โอเคครับผม
ซึ่ง เราอาจจะ
เรารับทราบข้อมูล
ไปร้องส่วนไหนก็แล้วแต่ตามเรื่องนั้นไปครับ
รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริง โอเค
อ่า
ครับ
ครับ
อันนี้เอกสารให้เจ้าที่ไหม
ทั้ง
ตัวนี้ให้ครับ
เออโอเค
ให้นะ
นะครับ <laughs> ให้นะ
ให้ครับให้นี่พ่อให้
เอาอย่างนี้นะอย่างนี้นะขออนุญาตตรงนี้
ครับ
โอเค
นะตรงนี้ก็โอเคนะมากัน8หน่วยงานนะครับ8หน่วยงานเนาะมีทั้งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานเจ้าหน้าที่ปตสฝ่ายปกครองท้องที่เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่มาตรวจที่ตรงนี้ก็คือมีการร้องเรียนว่าสิ่งปลูกสร้างที่ได้ก่อสร้างไว้เนี่ยถูกศาลบังคับให้รื้อถอนแล้วเนี่ยยังไม่ดำเนินการไม่แล้วเสร็จเนาะ
เออ ใช่ ถูก
ขออนุญาตดูก่อนมีอะไรเหลือบ้าง
อ่ะโอเค นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปนะ
มา
ขอถามค่ะ
มา
มีแค่ประเด็นเดียวนี้
ประเด็นเดียวครับประเด็นเดียว
ประเด็น
อ๋อ
ประเด็นเดียว
เดียวครับ
ค่ะ
เรื่องสิ่งที่ไม่ได้รื้อถอนเท่านั้นเอง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเจ้าของที่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่
ไม่เดี๋ยวส่วนในเรื่อง
แล้วที่บอกว่าซื้อขาย
พิสูจน์สิทธิ์
ซื้อขายอะที่คุย
ซื้อขายเหรอครับ
ซื้อขายไม่เกี่ยวครับ
ไม่เอาเรื่องประเด็นสิ่งก่อสร้างก่อน
แล้วคุยในไลฟ์ล่ะครับ
อันนั้นคุณต้องไปถามเจ้าของไลฟ์นะครับวันนี้มาเรื่องประเด็นเดียวนะครับผมบอกแล้วว่ามีอะไรให้ถามผมบ้าง
เอางี้วันนี้ผมมาประเด็นเดียวก็คือสิ่งก่อสร้างที่ยังไม่ได้รื้อถอนเนาะ โอเค
นะพี่ไม่ถามผมเลย
ใครเป็นคนพูดในไลฟ์สดครับ
อันนี้เกี่ยวไหม
ก็มัน
เกี่ยวครับเกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
ครับโอเคเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันเพื่อความโปร่งใส
มีคน พูดว่าจะมาประเด็น
นะครับ
เอางี้เอาพื้นที่ที่
ซื้อขาย
ครับ
มีสิ่งก่อสร้างแล้วยังไม่ได้รื้อถอน
ใช่ครับ
ตามคำพิพากษาของศาลเนาะเอาอย่างนี้จะได้สบายใจทุกฝ่าย
ก็นะครับในเบื้องต้น
ไหนว่าจะมาดู
ครับก็มีคำสั่งศาล
นั่นมันไปไหนวะ
พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับ
พี่นิดสวัสดีครับ
พิพากษาสิ้นสุดแล้ว
ไหนบอกว่าจะ
แต่ศาลมีคำสั่ง
มาไหนบอกจะเล่น
มาสังเกตการณ์วะ
ไหนบอกจะเล่นเรื่องซื้อขายไงคะ
ถอน นะครับไปตามกระบวนการของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับเราก็เลยพามาตรวจสอบว่าพื้นที่ที่ศาล
ไหนครับ
ประเด็นเดียวเลย
สั่งเนี่ยอนุญาตให้เอาถอดถอนออกไปเนี่ยได้ทำการหรือยัง
เดี๋ยวก่อนอันดับแรกก่อนนะอย่างนี้เนาะอย่างนี้นะเดี๋ยวทุกท่านเนาะคือผมในฐานะเจ้าพนักงานเนาะทุกท่านเป็นเจ้าพนักงานเนาะ พื้นที่ตรงนี้เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพานเนาะแล้วก็พอดีท่าน ศาลเนี่ยท่านได้มีคำพิพากษาอยู่แล้วว่าตรงนี้คือเป็นพื้นที่ป่าสงวนแล้วก็มีการกระทำผิดกฎหมายเนาะศาลท่านก็ตัดสินมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมทั้งหมดขออนุญาตใช้อำนาจความเป็นเจ้าพนักงานเข้ากระทำการตรวจสอบเนาะโดยทุกท่านก็มีพยานบุคคลมีอะไรอยู่แล้วท่านฝ่ายปกครองท้องที่ก็อยู่ด้วยกันแล้วเนาะเราทราบของการเข้ามาในพื้นที่เนาะเพื่อถือว่าเราไม่ได้มาบุกรุกใครเนาะไม่ได้มาบุกรุกไม่ได้มาทำอะไรให้เกิดความเสียหายกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะอย่างนี้ชี้แจงให้ชัดก่อนโอเคครับครับ
ตอนนี้เป็นที่ของรัฐอยู่แล้วครับ
มา
ยังดูตอนนู้น เนี่ยตอนนึงเนี่ย
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
นี่ตอหม้ออยู่นี่
นี่เตาหม้ออยู่นี่ฮะ นะครับนี่ฮะเตาหม้ออยู่นี่
อ๋อมันต้องขุดหาเหรอ
เอาเสียมไหมครับเตาหม้อต้องขุดหาต้องเอาเสียมก่อน
โอ้ โอ้ยไม่มีแล้ว
ไปเอาเสียมมา
ฮะ
นะครับ
ไม่ใช่มัน
ต้องไม่โคมาขุดหาเปล่าเออ
ครับต้อง
เอาอีกโอ
อ๋อ
นะครับ
เคดู
อ๋อ มันแล้วมันไปเกะกะใครเปล่าเนี่ย แล้วเขา จะมีกวางมาเดินสะดุดไหม ฮะ
3 ขีดอันนี้เสาฝังลึกไหม
ลึกครับ
เสาฝังลึกเป็นตอหม้อที่ต่อลงไปใต้ดิน
ใช่ครับตอกลงไว้พญานาคองค์ปู่ นะครับก็จะมีด้วยกัน 3ต่อ
มีกี่จุดครับกี่จุด
1จุด2จุด3จุด
3 จุดอ๋อเป็นตอหม้อแบบนี้ผมนึกเป็นชั้น
<laughs>
มันอยู่ใต้ดินครับหัวหน้า
อ๋อ
โอเคครับเดี๋ยวผมลบ
ไม่เป็นไรครับ ของที่ โอเค อันนี้อันนี้โผล่จากนี้อันนี้ชัดหน่อยสีมีเหล็กด้วยโอเค
อันนี้อันตราย
อันนั่ง ให้เห็น มีเหล็กนะมีเหล็กมีเสียงอยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
ให้เห็นกันจะชัดนะโอเคทางปู่มหามุนีพาเข้ามาดูพื้นที่ที่
อ่า
เป็นโครงสร้างเดิมของพญานาคแล้วกันแล้วก็ศาลสั่งให้ทำการรื้อถอนออกเนาะผู้ทำผิดรื้อถอนออกก็โอเคยังปรากฏร่องรอยอยู่ปรากฏ
ครับโครงสร้างเดิม ใช่ฮะ ครับ
อ๋อ
หลักฐานอยู่
ครับ
เนาะ
ไอ้ตรงนี้คือเป็นร่องรอยของการสร้างพญานาคใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วไอ้ตรงนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าผู้ร้องเคยมา บวงสรวงพญานาคตรงนี้หรือเปล่าครับ
นะครับผู้ร้องเคยมาบวงสรวงพญานาคไหมมาสิครับมาทุกปี
ครับ จัดภาษีจัด บายสีแบบใหญ่โตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับไม่เกี่ยวไม่
ราคาเป็นแสนเลยใช่ไหมครับ
เอางี้
ไม่
ไม่ต้องตีกันเอางี้
ไม่ต้องตีกันไม่เอา
อันนี้คำถาม
อย่างงี้โอเคอย่างงี้
ผมเป็นนักข่าวครับคำถามครับ
เอางี้ผมเห็นภาพแล้วนะ
อ่าฮะ
โอเควันนี้ผมมาในนามของกรมป่าไม้ส่วนกลาง
อ่า
ครับ
กรมป่าไม้สำนักเจ็ดขอนแก่นแล้วก็หน่วยที่ดูแลรักษาพื้นที่ตรงนี้
ครับ
ผมขออนุญาตแบบนี้เลยจะได้จบพื้นที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปทำบันทึกในเรื่องของพื้นที่ที่ไปตรวจมาเมื่อกี้ต่อต้องใช้เวลาพอสมควร
ครับ ใช่
อ่า
เอาเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้ศาลสั่งแล้วว่าให้ผู้กระทำผิดหรือถอนสิ่งปลูกสร้างออกให้หมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางมหสองดงหลวงเนี่ยรายงานสำนักเจ็ดขอนแก่นเนี่ยเพื่อร้องขอท่านอัยการเนี่ยให้ร้องขอเจ้าพนักงานบังคับคดีมาทำการรื้อถอนนะถ้าผู้กระทำผิดรื้อถอนเองเนี่ยก็จบไป
ถูก ครับ แค่นั้นเอง ครับ
แต่ถ้าหากผู้กระทำผิดไม่ได้รื้อถอนเนี่ย
เจ้าหน้าที่
ก็เดี๋ยวให้เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นผู้รื้อถอนแล้วก็เดี๋ยวทำบัญชีค่าใช้จ่ายในการรื้อถอน
ถูก
แล้วค่อยเรียกค่าใช้จ่ายกับทางผู้กระทำผิดอีกทีนึงนะขั้นตอนกฎหมายทางอาญาจะจบเท่านี้
ครับโอเคแค่นี้เองมีแค่นี้
ใช่ครับถูกต้อง
นะมันจะจบเท่านี้นะทางอาญาจบเท่านี้
ครับผม
ไม่มีอะไรเลย
เนาะใครมีข้อสอบถามสงสัยอะไรไหม
ครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
มีข้อสงสัยว่าในการที่มาปักป้ายตรวจยึดแล้ว ทางเจ้าของที่นี่ ถ้าจะมาดำเนินการไอ้เรื่องพวกนี้ต้อง ถ้าสมมุติว่ามีการร้อง
จะรื้อถอนจะรื้อถอน
จะรื้อถอนอะไรพวกเนี้ยก็จะต้องทำได้เลยหรือว่ายังไงคะ
ป้ายเขาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำได้เลยจริงๆพื้นที่ตรงนี้ศาลท่านตีความเป็นป่า
คืออย่างนี้ครับ
เดี๋ยวอธิบายเพิ่มหน่อย
ตามคำพิพากษานะ
ศาลต้องออกคำบังคับก่อน
ศาลท่านเนี่ยให้จำเลยที่1คนงานผู้รับจ้างและบริวารของจำเลยที่1ออกจากป่าสงวนแห่งชาติที่เกิดเหตุพร้อมทั้งรื้อถอนโรงเรือนและสิ่งก่อสร้างรูปปั้นพญานาคออกจากป่าสงวนแห่งชาติที่เกิดเหตุภายใน30วัน
ค่ะ
ภายใน 30 วัน
ครับ
นับแต่วันอ่านคำพิพากษาโดยค่าใช้จ่ายของจำเลยที่ 1 มันล่วงพ้นเวลาแล้ว
ใช่
พอล่วงพ้นเวลาแล้วปั๊บเนี่ยมันก็ต้องบังคับคดีโดยเจ้าพนักงานบังคับคดี
ครับ
ส่วนจะมีค่าใช้จ่ายอย่างไรก็ว่ากันไปตามขั้นตอน คุณมีสิทธิ์ใน 30 วันในพิพากษา แต่ว่าในเมื่อไม่ปฏิบัติก็เป็นเรื่องของเจ้าพนักงานบังคับคดีจะบังคับคดี
เขาปฏิบัติแล้วครับ แต่มันหลงเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวให้เขามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
เหลือแค่นี้
นะครับอันนี้ไม่นิด
เอ้า ถ้า
ในชั้นเจ้าพนักงานบังคับคดี
เพราะว่าพญานาคที่นี่44 เมตรนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มันเหลืออยู่นี่ประมาณสัก 5 นิ้วนะครับ ก็ไม่น่าจะยากนะครับ
อย่างนี้ผมว่าในความเห็นทางกฎหมายน่าจะมีการออกคำบังคับอีกทีหนึ่งครับ
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการเรื่องของการขอคำบังคับ
ใช่คำบังคับครับ
ถ้าคำบังคับบอกคือศาลท่านอาจจะ 30 วัน
ครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เจ้าหน้าที่อาจจะยังไม่ได้ออกคำบังคับหรืออาจจะมีการออกคำบังคับโดยศาลไปแล้ว
ใช่ อ่าฮะ
เราก็ต้องเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบว่าศาลท่านได้ออกคำบังคับโดยพนักงานของท่านโดยอำนาจท่านหรือเปล่า
ได้ ได้
ถ้าออกไปแล้วก็หมายความว่ามันล่วงเลย 30 วันไปแล้ว
ปฏิบัติ ได้เลยโอเค
นะต้องปฏิบัติเลยแต่ถ้ายังไม่ออกคำบังคับ
ครับ ครับ
ศาลท่านก็จะให้ออกคำบังคับภายใน30 วัน
ได้ครับ
ทีนี้คุณก็ไปดำเนินการ
ใช่
30 วันตามท่านว่าไปนะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรเลย
ครับ
โอเคนะโอเคเนาะ
เป็นเรื่องใหญ่โตใช่ไหม
อันนี้เรื่องแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้
จบแล้วครับจบแล้วผมเท่านี้
ท่าน
ไม่เดี๋ยวอย่างนี้ก่อนเมื่อกี้ท่านทนายพูดมาในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของสิทธิ์เอกสารสิทธิ์อะไรเงี้ยอันนี้ผมขออนุญาตอย่างนี้คือพอเราเป็นเจ้าพนักงานป่าไม้เนาะในเรื่องกระบวนการของประมวลกฎหมายที่ดินขอให้เป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่ดินเขาเดินต่อไป
ครับ
ค่ะ
การจะได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์การจะได้โฉนดไม่ได้โฉนดขึ้นอยู่กับเจ้าพนักงานที่ดิน
ค่ะ
ซึ่งเขามีกระบวนการขั้นตอนของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์สิทธิ์สี่ทิศข้างเคียงการดู2 ข้อ 1ว่าตรงแปลงไม่ตรงแปลงตรงที่ไม่ตรงที่
ค่ะ
สอบสวนสิทธิ์สี่ทิศรอบข้างแปลภาพถ่ายทางอากาศย้อนมาว่าทำประโยชน์ต่อเนื่องหรือไม่ ซึ่งเป็นกระบวนการตามกฎหมายอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เวลาของเจ้าพนักงานที่ดินเขาทำงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมไม่สรุปไม่อะไรแล้วกันว่าได้ไม่ได้เนาะเอาอย่างนี้นะ
ครับ ถูกต้องครับ
จริงๆ
ท่าน
ถูกต้องมากมากๆค่ะ
ท่านครับท่านเคยท่านพอจะทราบไหมว่าองค์พญานาค
เป็นเรื่องของเจ้าพนักงานที่ดิน
พญานาคที่นี่หน้าตาเป็นยังไงท่านพอได้เห็นไหมครับ
ผมเห็นในภาพข่าวแล้วกัน
นี่ดูที่เสื้อผมนี่ครับ ดูที่เสื้อผมนี่เสื้อผมนี่ครับ
ยกไปไหนแล้ว
อยู่ที่สกลนครครับ ย้ายไปแล้วครับ
โอเคอ้าวขอ
ย้ายไปแล้วครับ
เท่านี้
ขอบพระคุณครับ
ผมสอบถามท่านวีระ
ขอให้เวลานิดนึง
วีระครับผมสอบถามพี่วีระหน่อยครับ
ต้องรื้อถอนนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าพื้นที่
เดี๋ยวเขาจะไป
คดีอยู่แค่ไหน
แล้วนะครับวันนี้มีอะไรผมขอสอบถามพี่วีระหน่อยในหน้าที่ของพี่ของท่านอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ย อย่างนี้ท่านต้องมาแจ้งเจ้าของที่ไหมครับเบื้องต้น
ก็กำลังศาลเดี๋ยวต้องใช้บังคับไปแล้วผมจะได้บังคับคดีตามข้อระเบียบข้อกฎหมายครับ
อ๋อแล้วตั้งแต่แรกๆทำไมพี่ไม่
ตอนนี้ไม่มีเจ้าของที่แล้วที่นี่คือป่า
ที่ของรัฐที่ของ
รัฐ
อ๋อ
ถ้าคุณมาเจ้าของที่ปั๊บเจ้าของที่อาจจะดำเนินคดี
อ่า
ผมถามทางประชาชนแล้วตั้งแต่มีคำสั่งศาลมาทำไมท่านวีระไม่ออกมาแจ้ง
ไม่เพราะว่ากำลังศาลให้คุณรื้อไปใน30 วันอยู่แล้ว
คำสั่งเริ่มต้นต้องอยู่ที่จำเลยครับมันอยู่ที่จำเลยพวกเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์
ถ้าคุณไม่รื้อไปใน30 วันตามที่คำพิพากษาศาลผมจะดำเนินลงมาพื้นที่เอง
เขาจะบังคับคดีเป็นมันเป็นส่วนของแพ่งใช่ไหมครับอ๋อครับผม
นะขั้นตอนเป็นอย่างนี้ แล้วก็เหมือนกันที่เข้ามาถึงบอกแล้วว่า ตรงเนี้ยตามคำพิพากษาเนี่ยก็คือป่าสงวนอยู่เนาะการยื่น2 ข้อ 1เนี่ยเป็นเรื่องของกฎหมายประมวลกฎหมายที่ดินไปก็การจะได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์ถึงบอกแล้วยังไม่ถึงขั้นสุดท้ายยังไม่ได้สรุปเนาะ
ถูกต้องครับ
ต้องว่าตามกระบวนการเพราะฉะนั้นโอเคอันเนี้ยก็อาศัยความเป็นเจ้าพนักงานก่อนแล้วก็ดำเนินการตามที่ศาลท่านสั่งแล้วกันเนาะต้องขอให้เป็นตามคำพิพากษาของศาล
ครับ
หัวหน้าครับถามนิดนึงหมุดที่ปักเนี่ยอักษรตัวย่ออะไรที่อธิบายให้ประชาชนรับ
ผมไม่ทราบ
อันนี้เขาป่าไม้เขาไม่ใช่ที่ดิน
ผมไม่ทราบ
โอเคครับตามนี้ครับ
อันนี้ป่าไม้ไม่ใช่ที่ดิน
เหตุผลที่ถามตอนนั้น
เดี๋ยวต้องไปที่อุทยานนะเดี๋ยวผมจะไปที่อุทยานภูผายนแล้วก็จะทำการประมวลเรื่องราวเนาะแล้วก็จะถึงจะสรุปว่าแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่แจ้งความดำเนินคดีเนาะดำเนินคดีก็ผิดพรบอะไรบ้างมาตราไหนบ้าง
แล้วพรุ่งนี้ท่านจะลงกี่โมง
พรุ่งนี้เดี๋ยวขอหาปรึกษาหารือกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก่อนว่าพร้อมกี่โมงเดี๋ยวจะตรวจพื้นที่ที่มีการร้องเรียนเพิ่มเติมแล้วกันนะพรุ่งนี้อยู่อีกวันหนึ่ง
ครับ สอบถามหน่อยครับพี่สมมติว่า
ไม่เคยยืมด้วยแล้ว
มันมีที่แปลงหนึ่ง84 ไร่นะครับ ซึ่งมีชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาหาผม ว่ามีทีมพยัคฆ์ไพรได้ส่งพิกัดมาที่มห2ให้ตรวจสอบที่แปลงนี้ นะครับ ซึ่งผมได้ลงดูพื้นที่แล้วนะครับ ซึ่งมีการบุกรุกจริง ผมขอสอบถามพี่วิระหน่อยว่าที่แปลงนี้ทำไมพี่ถึงไม่เข้าไปตรวจสอบหรือว่าทำอะไรครับ
ตรงไหนครับผม
อยู่ตรงป่าเดี๋ยวผมเอาถ่ายดูครับขอ
ผมยังไม่ได้รับข้อมูล
นะครับยังต้องมีข้อมูลครับ
มีข้อมูลครับข้อมูลมีหมดครับ
ผมมีหมดแล้วครับ
เอามาเลย
มีคลิปมีอะไรหมดเลยครับ
มีคลิป
ให้เจ้าหน้าที่
ครับ
แล้วพี่ทำไมไม่ลง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวพิจารณาพรุ่งนี้ละกันขอวันนี้สองแปลงไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวการดำเนิน
เอกสารหมดเลย
เดี๋ยวเราทำร้องขึ้นไปที่กรมป่าไม้อีกรอบหนึ่งก็ได้
โอเคครับงั้นเราว่ากันตามกระบวนการ
จะมาบ่อยไปไหมก็ยื่นให้พี่เขาเลยไหมอ่ะ
เอาอย่างนี้พี่
ยื่นให้พี่เขาเลย
ขออนุญาตฝากนี้ดีกว่าเนาะจริงๆพื้นที่ตรงเนี้ยคือเราทราบกันดีอยู่แล้วเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
ครับ
เนาะแล้วก็มีเขตอุทยานแห่งชาติภูผายนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกงี้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยราษฎรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้วโดยหลักเนี่ยต้องอยู่ในความควบคุมของรัฐเนาะการทำมาหากินเนี่ยก็คงจะเป็นไปตามที่รัฐเขาแก้ไขปัญหาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะอยากฝากทุกท่านไว้ว่าอันดับแรกเนี่ย ก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยที่มีสิทธิ์เนาะมีสิทธิ์ที่ทางราชการให้ทำกินโดยไม่ถูกดำเนินคดีแล้วเนี่ยก็ขอให้ทำกินกันเนาะภายในกรอบที่รัฐกำหนดไว้แล้วกันเนาะอย่าไปทำผิดเพราะจะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดความวุ่นวายการทำมาหากินก็จะไม่ปกติสุขเนาะก็จะพาให้สุจริตชนหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ทำมาหากินปกติเนี่ยเดือดร้อนแล้วก็เขาเรียกอะไรการทำมาการใช้ชีวิตก็จะไม่ปกติเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ฝากทุกท่านแล้วกันว่าเอาเป็นว่าอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายแล้วกันเรื่องการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอก็เหมือนกันผมบอกไปแล้วนะว่าโอเคพื้นที่ของรัฐเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยโดยหลักการดำเนินการด้านการป้องกันปราบปรามเนี่ยต้องถ่ายคลิปวิดีโอต้องอะไรอยู่แล้วเพราะเป็นหลักฐานใช้ว่าผมเนี่ยมาโดยโปร่งใสสุจริตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่หลักการก็คืออย่าไปกระทบกระเทือนสิทธิ์ของคนอื่นเขาเพราะว่าถ้าไปกระทบกระเทือนสิทธิ์คนอื่นเขาเสียหายเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของคดีความได้เนาะโอเคนะอันนี้ต้องฝากเรื่องนี้
ท่านครับ อันนี้คือท่านวิรัตเห็นนะครับ
ยังไม่อยากดูตรงนี้ได้ไหม
อันนี้ท่านครับ
ดูได้ครับไม่เป็นไร
ท่านวิรัตรู้ดีครับที่แบบ
ท่านรู้ดีครับว่าที่แปลงไหน
มีทั้งคลิปมีทั้งภาพครับ
พิกัดมีครับเดี๋ยวผมส่งให้ครับนี่ครับ
เดี๋ยวขอเพิ่ม
อันนั้นขอเป็นเอกสารดีกว่า ดูในโทรศัพท์มันไม่รู้เรื่องขอเป็นเอกสาร
ผมยังไม่
แล้วก็
ไม่คร่าวๆเฉย
แปลงครับท่าน
ดูคร่าวๆดูคร่าวๆครับ
ผมมีหลายแปลงที่มีการท่านลงตรวจสอบแล้ว
ตรงไหนครับผมจุดไหนที่ผมลงตรวจสอบ
มีครับเดี๋ยวผมให้ท่านดู เนาะแล้วก็ท่านพบการทำผิดทำไมท่านเพิกเฉย
ตรงไหนตรงไหนผมยังไม่รู้ท่านเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นการตรวจสอบก่อน
อย่ามากล่าวหาผมลงแล้วไม่จับไม่จับ
ไม่ผมบอกอย่างนี้ก่อนอันนี้อย่างนี้ผมบอกอย่างนี้ก่อนนะผมบอกอย่างนี้ก่อน
ไม่ได้แบบนี้คำถาม
ถามไม่ได้คำถามน่ากลัว
อย่างนี้อย่างนี้
น่ากลัวครับ
เดี๋ยวผมส่งให้เนาะ
ไม่ผมอย่างนี้ผมสรุปให้อย่างนี้แล้วกันเนาะสรุปอย่างนี้ก่อน พื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ป่าสงวนกับอุทยานที่อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของรัฐอยู่แล้วอันดับแรกอันดับสองเนี่ย เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งราษฎรเนี่ยมีความไม่ผมไม่ได้บอกความคุ้มครองหรืออะไรก็แล้วแต่ละกันแต่มันมีอยู่ในกระบวนการแก้ไขปัญหาของรัฐอยู่นะฮะก็คือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 61 นะก็เท่ากับว่ามีนโยบายของรัฐในการแก้ไขปัญหาอยู่แต่ยังเดินไม่เสร็จสิ้นเนาะอันแรกก่อนอันที่สองของอุทยานเขาก็เช่นกันเขามีการสำรวจตามมาตรา 64 ซึ่งเดี๋ยวจะมีโครงการอนุรักษ์และดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติในเขตอุทยานเนาะเป็นการให้ก็เรียกอะไรเป็นการให้พี่น้องประชาชนได้ทำกิน อยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ในบังคับ แล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็เหมือนกับมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการละเว้นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ไม่เกี่ยวละต้องเดินตามกระบวนการแก้ไขปัญหาให้จบแต่ถ้ามีการกระทำผิดเกิดขึ้นใหม่นี่แหละถึงจะว่ากันด้วยการดำเนินคดีทางกฎหมายเนาะต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะไม่ใช่การทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วบอกผิดย้อนหลังไม่มีนะเพราะว่าเราใช้นโยบายของ คณะรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาอยู่เนาะเอางี้พอดีมีประเด็นหนึ่งเมื่อเช้านี้ไม่เดี๋ยวมีประเด็นเมื่อเช้านี้ของพี่บุ๋มน้อยด้วย
ใช่ใช่
ใช่ไหมที่ในเรื่องของการเรียกรับ ผลประโยชน์อะไรเนี้ยต้องบอกก่อนเดี๋ยวพอดีมันมีผลกับทางชุดพยาภัยนิดนึงชุดพยาภัยมาจากส่วนกลางเนาะแล้วก็เพิ่งมาลงมาในการตรวจสอบพื้นที่อะไรก็แล้วแต่เนี้ยผมเดี๋ยวถามก่อนชุดพยัคฆ์ไพรเข้าไปเกี่ยวข้องไหมผมจะบอกว่าโดยหลักการของชุดพยัคฆ์ไพรเนี่ยไม่มีเรื่องใต้ดินไม่มีเรื่องอะไรที่เรียกรับผลประโยชน์นะต้องชี้แจงตรงนี้ก่อนไม่มีนะผมมาด้วยความบริสุทธิ์ใจและโปร่งใส
ได้ครับพี่เดี๋ยวแต่ถ้าเรื่องของท่านเวลาผมจะดำเนินการขึ้นไปที่กองวินัยแล้วก็คลิป
เอาไม่ใช่
เอาเลย
ไม่ผมถามชุดผม
ว่าถ้าผมผิดตรงไหนคุณ
ที่เราโพสต์เนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เป็นเรื่องจริงผมต้องเล่นงานคุณ
เฮ้ยเองไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวเองเฉยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง
ไม่ใช่ผมอย่างนี้ไม่ที่ผมพูดตรงนี้พูดตรงนี้ก่อน
ถ้าคุณว่า
ผมกลัวชุดผมจะเสียหาย
พี่ฟังนะการที่น้องพี่ฟังไปหนึ่งการที่น้องโพสต์ไม่เกี่ยวกับใคร
โอเคนะชัดก่อนนะผมไม่มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวขออนุญาต
ไปสืบผมได้
โอเคไม่เกี่ยวพยัคฆ์ไพรแล้วเกี่ยวหน่วยงานไหน
อันนี้ผมบอกไม่ได้เดี๋ยวผมบอกไม่ได้ครับ
อย่างนี้ก่อนนะ
เป็นเรื่องชัดเจนไม่ใช่ว่าคุณไปเล่นยูทูบเบอร์แล้วคุณจะไปเล่นมั่ว
ไม่มั่วครับไม่มั่วไม่มั่ว
เดี๋ยวพี่เจอหลักฐานแล้วพี่ก็รู้พี่วีระ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเจอฐานเดี๋ยวผมเข้าที่อธิบดี
โอเคนะโอเคนะโอเคนะถ้าอย่างนั้นของผมตรวจพื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวว่ากันด้วยกระบวนการทางอาญา
โอเคถูกต้อง
โอเคครับนะ โอเคครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่าน
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ